อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ สิบเก้า เทศกาลธรรมดา พระวาจาของพระเจ้าที่ ชี้ทางและนำเราเดิน ในเส้นทางแห่งข่าวดีของพระเจ้านั้น ก็ยังเป็นนักบุญลูกา นักบุญลูกาท่านพาเรา ไปทีละขั้นตอน อาทิตย์ที่แล้ว ท่านบอกให้เรารู้ถึง ท่าที ที่มนุษย์พึงมี ต่อสิ่งของเงินทองและพระเยซูเจ้าก็เสนอท่าที ให้เห็นอย่างชัดเจน ท่าทีที่พระองค์ตอกย้ำอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือ ท่าทีของการที่เราแต่ละคนเข้ามาในโลกนี้ ใช้สิ่งของต่างๆที่เรามีในฐานะที่เป็นผู้บริหาร เป็นผู้จัดการไม่ใช่เป็นเจ้าของ เมื่อมีท่าทีเช่นนี้แล้ว เราก็จะมีท่าทีที่ถูกต้อง กับสิ่งของ ท่าทีที่ถูกต้องกับผู้คนที่เกี่ยวข้องด้วย วันนี้พระองค์อยากจะบอกเรา ทางพระวรสารนบุลูกาว่า เพื่อจะมีท่าทีอย่างนี้ จะต้องมีท่าทีอะไรบ้าง ในเมื่อเราแต่ละคน เป็นบุคคลที่บริหารสิ่งของ เงินทองทรัพย์สมบัติ ท่าทีของเราก็เป็นท่าทีเหมือนกับผู้รับใช้ เป็นท่าทีของผู้รับใช้ กับนาย พระเจ้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพระเจ้าก็บอกว่าน่าเสียดายที่ว่า ในขณะที่สะสมสิ่งของมากมายนั้น คืนนั้นเองพระเจ้าก็เอาชีวิตคืน พระองค์จึงอยากจะบอกว่า เพื่อจะสามารถที่มีท่าทีที่ถูกต้อง และท่าทีนี้ สร้างความมั่งคั่ง ให้แก่เราต่อหน้าพระเจ้า ไม่เพียงแต่มั่งมีสิ่งของ แต่ความมั่งคั่งเฉพาะพระพักตร์พระเจ้านั้นก็จะเป็นท่าทีที่ถูกต้อง สมบัติที่เรามี ถ้าจะพูดกันแล้ว ก็มีด้วยกันสองอย่างที่ชัดเจน สมบัติชิ้นแรกก็คือ ชีวิตของเราแต่ละคนพระเจ้ามอบให้เป็นสมบัติล้ำค่า ที่เราจะต้องบริหารบริหารให้เต็มที่ในฐานะที่เป็นผู้จัดการผู้บริหารชีวิต เพราะพระเจ้าคือเจ้าของชีวิตของเรา ในเวลาเดียวกัน สมบัติอย่างที่สองที่เรามีก็คือ สิ่งของเงินทอง ทุกอย่างที่ช่วยเอื้อให้ชีวิตของเราดำเนินไป อย่างที่ควรจะดำเนิน ฉะนั้น สองอย่างนี้แหละเราต้องมีท่าทีของ ผู้รับใช้ที่ดีที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบอกเราในวันนี้เป็นพิเศษ ท่าทีอย่างแรกของผู้รับใช้ จะต้องเป็นท่าทีของ มีความเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ในพระวรสารจะมีการพูดถึง จงเตรียมพร้อมจงตื่นเฝ้าจงระวัง เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าการดำเนินชีวิตอย่าปล่อยให้สถานการณ์พาไปอย่าปล่อยให้เหตุการณ์เวลาพาไป แต่ต้องมีความสำนึกว่าในแต่ละนาทีในแต่ละช่วงเวลานั้นเรากำลังทำอะไรและทำเพื่ออะไรทำไมจึงทำ นี่คือท่าทีของการเตรียมพร้อม ที่พระเยซูเจ้าอยากจะบอก เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดกันประษาง่ายๆก็คือดำเนินชีวิตแต่ละวัน บริหารชีวิตของเราบริหารทุกสิ่งที่ มีมาในชีวิตของเรา อย่างมีสติ เพราะว่าเวลาที่เราบริหารทุกอย่างอย่างมีสติแล้วเวลาที่พระเจ้าเสด็จมา ก็จะพบพบว่าเราพร้อมอยู่เสมอเพราะเรากำลังทำหน้าที่บริหารในฐานะที่เป็นคนใช้ที่ดีอยู่ตลอดเวลา ท่าทีของ ความเตรียมพร้อม อยู่ตลอดเวลาเนี่ย พระเยซูเจ้า ทรงชี้เห็นมีด้วยกันสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งท่าทีของความเตรียมพร้อมและรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือ บุคคลที่จะต้องมี เชือกมีผ้า คาดเอว ในสมัยของพระเยซูเจ้าเขาจะใส่ชุดยาวๆในเวลาปกติ เวลาใดที่ลงมือทำงานอะไรบางอย่างเขาก็จะมัดเอวเพื่อจะได้สะดวกขึ้นในการเดินในการทำงานต่างๆฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่า คนที่ มีความพร้อมและดำเนินชีวิตอย่างมีสติจะเป็นคนหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ตลอดเวลา รู้ว่ากำลังทำ และไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ประเด็นที่สองของการเตรียมพร้อมและรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาก็คือการที่ ทำให้ตะเกียงลุกอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าดำเนินชีวิตโดยมีแสงสว่าง ของพระเจ้าแสงสว่างของพระวรสารชี้นำ ทำให้เกิดมีการมองการเห็นอะไรที่ชัดเจน ชีวิตของเราในมองจากมุมมองนี้ก็จะเห็นว่าเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งถ้าจะให้ครบองค์แล้วก็เป็นชีวิตหนึ่งซึ่งต้องเป็นชีวิตของความรักรักชีวิต รักบุคคลที่อยู่รอบข้าง รับใช้ซึ่งกันและกัน นี่ก็คือการที่จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนั้นเป็นบุคคลที่เป็นเหมือนกับข้ารับใช้ผู้บริหาร ผู้จัดการที่ดี พระเยซูเจ้าทรงเตือนเรา ว่าการที่พระองค์จะเสด็จมานั้น จะเสด็จมาในเวลาที่เราไม่คาดคิด ทรงยกตัวอย่างให้เห็นว่าขโมยมักจะมาในเวลาที่เจ้าของบ้านไม่คาดคิด และจะถือโอกาสขโมยของไป แต่ถ้าเจ้าของบ้าน รู้ว่าขโมยจะมาก็จะมีการเตรียมตัวมีการตื่นเฝ้ามีการระวัง ฉันใดก็ฉันนั้น พระเจ้าจะเสด็จมาในเวลาที่ ไม่มีใครสามารถบอกได้ยกเว้นพระองค์ ฉะนั้นเราในแต่ละคนนั้นเมื่อรู้ว่าพระองค์จะเสด็จมาในขณะที่เรากำลังบริหารชีวิตบริหารสิ่งต่างๆอยู่นั้น เราก็พึงบริหารอย่างมีสติอย่างรู้ตัว แล้ว อย่างสำนึกถึงการเสด็จมาของพระองค์ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตื่นเฝ้า เมื่อเรารู้ตัว เราทำหน้าที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนพี่น้อง ทุกอย่าง โดยมีความสำนึกอยู่เสมอว่าพระองค์จะมาเวลาใดก็ได้ เราก็จะทำสุดความสามารถ ฉะนั้นเวลาที่พระองค์เสด็จมาแล้วเห็นอย่างที่พระองค์บอกในพระวรสารว่าเห็นคนนายกลับมาและเห็นคนใช้กำลังทำหน้าที่ของตัวเองเปิดประตูต้อนรับนายแล้วนั้นกุลีกุจอให้การต้อนรับนาย จัดอาหารให้นายนั้น นายจะมีความรู้สึกประทับใจ ชื่นชมและที่สุดพระเยซูเจ้าเองบอกว่านายเองก็จะบอกให้เขานั่งและตัวนายเองก็จะไปเอาอาหารจัดการบริการให้ มันเป็นการตอบแทนที่ถ้าสมมุติตามพูดตามประษาของมนุษย์แล้วคงเป็นไปไม่ได้แต่นี่คือท่าทีขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าหลังจากที่เห็นเราดำเนินชีวิตอย่างมีสติด้วยความสัตย์ซื่อแล้ว พระองค์ลงมารับใช้เติมเต็มชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเผลอเรออย่างที่พระเยซูเจ้าบอก คนใช้บางคนคิดว่าโอ๊ยกว่านายจะกลับมานั้นก็อีกนานก็เลยใช้เวลากินดื่มขี้เกียจดีไม่ดีก็ปฏิบัติกับเพื่อนคนใช้ด้วยกันอย่างย่ำแย่นั้น เวลาเจ้านายมาในเวลาที่เขาไม่คิดไม่ฝันนั้น นั่นแหละก็คือโทษสำหรับเขาจะมีความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วนั้นก็จะมีการถึงขนาดที่ว่าเอาสิ่งที่เจ้านายมอบให้เป็นหัวหน้าเอาคืนแล้วนั้นก็มอบหน้าที่นี้ต่อให้แก่ใครบางคนที่สามารถทำได้และทำได้อย่างเหมาะสมด้วย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงอยากจะบอกเราโดยนัยยะว่าในเมื่อพระองค์ให้หนึ่งชีวิตแก่เรา ชีวิตนี้ถ้าเราบริหารไม่ดี พระองค์ก็อาจจะเสียใจกับสิ่งที่พระองค์ให้มามากมายนั้น โอกาสสิ่งดีงามก็อาจจะถูกนำไปให้แก่คนอื่นซึ่งเขาอาจจะใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่านั้น ในเมื่อพระเจ้าทรงมอบหมายชีวิตให้แก่เราทุกสิ่งที่เราสัมผัสที่เราใช้ในโลกนี้ พระองค์ก็อยากจะให้เรามีความสำนึกอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้บริหาร เราเป็นผู้จัดการ เราเป็นเหมือนกับผู้รับใช้ที่พระองค์ทรงสั่งให้ดูแลผลประโยชน์ของพระองค์ในตัวเราในเพื่อนพี่น้องในสิ่งของต่างๆในโลกนี้ ฉะนั้น สิ่งนี้ทำให้เกิดความรับผิดชอบขึ้น รับผิดชอบต่อชีวิตของเราแต่ละวัน รับผิดชอบต่อชีวิตของคนอื่นๆรับผิดชอบต่อสิ่งของที่เราใช้ ในทุกอย่างที่เรามี มันเป็นความรับผิดชอบเสมอ เมื่อมีพระพร เมื่อมีของขวัญมอบให้ก็จะเกิดมีความรับผิดชอบที่ตามมาในการที่จะใช้พระพรนั้น อย่างเกิดประโยชน์อย่างมีค่า ตอนสุดท้ายพระองค์ก็ทรงแนะนำว่าเพื่อจะสามารถที่มีท่าทีอย่างนี้เป็นท่าทีที่ถูกต้องในฐานะที่เป็นผู้จัดการในฐานะที่เป็นผู้บริหารในฐานะที่เป็น ผู้รับใช้ของพระองค์นั้น แต่ละคนจะต้องมีสามอย่างนี้ อย่างที่หนึ่งก็คือมีความมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย เพราะนี่ก็คือการทำให้ชีวิตนั้นมีสติตื่นเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ในเวลาเดียวกัน ประเด็นที่สองก็คือจะต้องสำนึกในความรับผิดชอบอย่างตลอด เพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละช่วงเวลาสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนั้นล้วนแต่เป็นพระพรซึ่งเรียกร้องให้เรารับผิดชอบที่จะใช้พระพรนั้น สุดความสามารถ และอย่างสุดท้ายก็คือมีความภาคเพียร ในการที่จะ บริหารชีวิตบริหารบุคคลต่างๆที่อยู่รอบข้างเราในแง่ของการรับใช้และบริหารสิ่งของต่างๆที่เรามีด้วยความภาคเพียร ด้วยความรู้จัก เหมาะสมกับกาลเวลาในความพอเหมาะพอสม วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญศิษย์ของพระองค์ ให้ตื่นเฝ้า ให้ระวังให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามยถากรรมในแต่ละวันแล้ว น่าเสียดาย เพราะว่าการที่พระองค์จะเสด็จมาเพื่อจะได้ เอาสิ่งที่พระองค์มอบให้แก่เราคืนนั้น ถ้าหากพระองค์เสด็จมาแล้ว เจอกับเราที่ดำเนินชีวิตมีความพร้อมสรรพอยู่เสมอและทำทุกอย่างสุดความสามารถนั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่งดงาม